สวัสดีค่ะ ซี อี โอ แม่มดลูกตาลรายใหญ่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ วันนี้นะคะลูกตาลมีโปรโมชั่นนะคะสุดยอดนะคะสำหรับนะคะให้ทุกๆคนนะคะได้รีบจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะวันนี้ลูกตาลมีโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะหนึ่งเซตที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากดูแลรูปร่างตัวเองนะคะอยากผอมเพรียวเรียวกระชับเหมือนลูกตาลนะคะหน้าท้องไม่มีนะคะทานอะไรไปแล้วก็ออกมาหมดนะคะเพราะทำไมคะยิ่งคนเราเนี่ยอายุมากขึ้นนะคะทานอะไรนิดหน่อยก็ไขมันก็จะเกาะอยู่ตามหน้าท้องต้นแขนต้นขาแล้วสู้ช่วงที่เราเป็นทำไมคะวัยรุ่นไม่ได้นะคะทานอะไรก็ไม่อ้วนนะคะทานอะไรเยอะก็ไม่อ้วนแต่เวลาเราอายุมากขึ้นทำไมคะระบบเผาผลาญเราไม่ดีค่ะจึงทำให้ต้องมีตัวช่วยนะคะเข้ามาช่วยให้คุณเนี่ย ทำไมคะดูแลรูปร่างของคุณให้เพียวเรียวกระชับนะคะหน้าท้องไม่มีนะคะหน้าท้องคุณจะแบนราบลูกตาลแนะนำโปรโมชั่นนี้เลยค่ะคุณจะได้นะคะไปสามอย่างเลยนะคะในโปรโมชั่นเซตนี้ซึ่งเป็นเซตที่นะคะสุดยอดมากๆนะคะลูกตาลอยากแนะนำเลยค่ะนี่เลย นะคะกาแฟแม่มดค่ะกับโกโก้แม่มดนะคะในเซตนี้คุณจะได้กาแฟแม่มดหนึ่งกล่องโกโก้แม่มดหนึ่งกล่องนะคะแล้วคุณจะได้ดีท็อกไบเบอร์แม่มดสองกล่องเลยนะคะรวมนะคะคุณจะได้ไปเลยค่ะสี่กล่องคุณ capture เลยนะคะถ้าสนใจสนิท capture ไว้เลยค่ะในราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะตอนนี้เป็นช่วงจัดโปรโมชั่นนะคะซึ่งคุ้มมากๆจากราคาเต็มของเขานะคะ สองพัน กว่า up up เลยนะคะแต่ตานี้นะคะลูกตาลจัดโปรโมชั่นค่ะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะคุณได้ไปสี่กล่องเลยคุณจะได้ไบเบอร์ดีท็อกเนี่ยไปสองกล่องคุณรู้ไหมคะว่ากาแฟของเราเนี่ยสรรพคุณเขาสุดยอดมากๆมีส่วนผสมตั้งยี่สิบสองชนิดนะคะในหนึ่งกล่องคุณทานนะคะจะทำให้คุณอิ่มท้องนะคะแล้วก็ระบบภายในร่างกายคุณก็จะแข็งแรงระบบเลือดคุณก็จะดีสำหรับใครที่เป็นความดันเบาหวานหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะทานได้เลยค่ะเพราะนะคะกาแฟของเราเนี่ยไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะน้ำตาลก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วเขายังมีส่วนผสมนะคะจาก เห็ดหลินจือถั่งเช่าสีทองนะคะแล้วก็ใบแปะก๊วยนะคะซึ่งช่วยดูแลเรื่องระบบเลือดโดยตรงเลยนะคะใครที่เป็นไมเกรนอยู่นะคะลูกตาลอยากแนะนำเลยค่ะว่ากาแฟแม่มดเนี่ยช่วยคุณได้สุดยอดมากใครที่เป็นไมเกรนอยู่นะคะ ไปหาหมอสารพัดแล้วไม่หายนะคะ ทานกาแฟแม่มดของเราตัวนี้เป็นประจำนะคะ ไมเกรนของคุณจะหายเป็นปกติเลยค่ะ และเขานะคะยังช่วยคุณนะคะเรื่องนะคะระบบนะคะภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงด้วยค่ะ ใครที่มีสายตาที่ไม่ดีนะคะ ทานกาแฟแม่มดตัวนี้นะคะ เขาจะมีลูทีนนะคะ ช่วยบำรุงสายตาของคุณให้ สว่างกระจ่างใสนะคะ ให้มองอะไรนะคะ เห็นชัดเจน ใครที่เป็นต้อฝ้า ต้อลม ต้อกระจกนะคะ ต้อต่างๆเนี่ยจะหายไปเลยนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องไปผ่าตัด ถ้าคุณทานต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งเป็นกาแฟที่สุดยอดมากๆ ส่วนผสมของเขาเนี่ยเกรดพรีเมียมทุกตัวเลยนะคะ ที่อยู่ในกาแฟซองนี้ คุณทานแค่ซองเดียวนะ คุณได้ทั้งผิวขาว หุ่นสวยนะคะ เพราะเขามีไฟเบอร์สูงค่ะ มีส้มแขกนะคะ ทานแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยระบายง่ายมากๆ แล้วก็อิ่มไวด้วยนะคะสำหรับใครที่ทานเจนะคะ ทานมังสวิรัติทานกาแฟกล่องนี้ของเราได้นะคะ เพราะว่าคอลลาเจนที่เราใส่ลงไปในนี้เป็นคอลลาเจนที่ทำมาจากผงแครอทนะคะ ซึ่งทำมาจากพืชผักผลไม้นะคะ เพราะฉะนั้นนะใครทานเจทานได้นะคะ สุดยอดมากๆความอร่อยกลิ่นหอมละมุนมากๆ หวานนิดๆนะคะ กลมกล่อมมากเลยค่ะ ทานอร่อยนะคะ สามารถช่วยคุณได้นะคะ เรื่องสุขภาพ เรื่องดูแลรูปร่างนะคะ แล้วก็นะคะ ข้อสำคัญคือผิวพรรณของคุณก็จะขาวกระจ่างใสด้วยนะคะ นอกจากกาแฟแม่มดของเราแล้วนะคะ โกโก้แม่มดของเราก็สุดยอดเช่นกันสำหรับใครนะคะ ที่ไม่ชอบทานกาแฟ ทานกาแฟไม่ได้ทานกาแฟแล้วปวดหัวนะคะ ไม่ถูกกับกาแฟ บริษัทของเราก็จะมีโกโก้แม่มดค่ะ เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเช่นกัน ยิ่งเด็กคนไหนนะคะ ที่เป็นภูมิแพ้ แพ้อากาศนะคะ อากาศเปลี่ยนหน่อยก็จะเป็นหวัดเป็นไข้ได้ง่าย หรือว่าแม้กระทั่งนะคะ เด็กที่เป็นผื่นแพ้นะคะ ผื่นคันนะคะ หรือว่าเด็กที่เป็นแผลผุพองที่แผลหายากนะคะ คุณจัดโกโก้แม่มดให้ลูกของคุณทานได้เลยนะคะ เขาจะช่วยเรื่องภูมิแพ้ค่ะ เพราะเขามีเบต้ากลูแคนนะคะ ซึ่งช่วยดูแลเรื่องระบบเลือดนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันให้เด็กแข็งแรงนะคะ และเขายังมีนะคะใบแปะก๊วยค่ะ ซึ่งช่วยเรื่องระบบเลือดโดยตรงเหมือนกันนะคะ ทำให้ลูกของคุณเนี่ยฉลาดนะคะ เรียนหนังสือเก่งนะ ซึ่งสุดยอดสมุนไพรในนี้นะคะ ในโกโก้ของเราเนี่ยจะมีนะคะ ส่วนผสมตั้ง ยี่สิบห้า ชนิดนะคะ เขานะคะทานได้ทั้งคนที่ทานมังสวิรัติทานเจก็ทานได้นะคะ เพราะเขาก็ทำมาจากนะคะเอ่อคอลลาเจนที่ทำมาจากผงแครอทเหมือนกันนะคะ ซึ่งคนทานเจทานมังสวิรัติทานได้สบายมากเลยค่ะ แล้วเขายังมีนะคะสรรพคุณอีกต่างๆมากมายเลยค่ะ ที่ช่วยดูแลนะคะ ระบบเลือดของคุณให้เป็นปกติ คนที่เป็นความดันไมเกรนนะคะ ปวดหัว หัวเข่านะคะก๊อบแก๊บหรือว่านะคะปวดแข้งปวดขาโกโก้ของเราก็ช่วยคุณได้นะคะ แล้วแถมนะคะเขายังช่วยควบคุมน้ำหนักคุณด้วยคุณสามารถแทนนะคะ ทานมื้ออาหารได้เลย ทานแทนมื้ออาหารได้เลยนะคะ ในช่วงที่คุณหิวหิวเนาะอย่างเช่นนะคะตอนเย็นเนี่ยคุณไม่อยากทานข้าวนะคะคุณก็สามารถทานโกโก้ของเราแทนอาหารมื้อเย็นได้เลย เพราะเขาจะช่วยทำให้คุณเนี่ย อิ่มง่ายมากๆนะคะ แล้วก็แถมมีประโยชน์ด้วยทำให้ผิวของคุณก็ดีนะคะ หุ่นคุณก็สวยนะคะ เพรียวเรียวกระชับ คุณลองดูสิคะว่าเซตเนี้ยคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วคุณนะคะก็ยังได้ใบแม่มดไบเบอร์ดีท็อกไปอีกสองกล่อง หนึ่งกล่องเนี่ยจะมีเจ็ดซอง คุณได้ไปสองกล่องนะคะ คุณทานได้สิบสี่วันเลยนะคะ ในไบเบอร์แม่มดของเราเนี่ย คุณรู้ไหมคะว่าเขาอะมีผักผลไม้ตั้งห้ากิโล คุณทานแค่ซองเดียวเนี่ยคุณก็ได้ผักเหมือนทานผักผลไม้แล้วค่ะห้ากิโล แถมเขายังมีเบอร์รี่นะคะ ในกล่องเนี่ยห้าสายพันธุ์ด้วย ซึ่งเป็นสุดยอดตระกูลนะคะ ผลไม้ที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ ที่มีประโยชน์สุดยอดมากๆสำหรับดูแลนะคะ ระบบภายในระบบผิวของเรานะคะ ให้สวยขาวใสมีออร่า แถมเขานะคะยังมีเบต้าคูแคนด้วย ซึ่งทำไมคะ ช่วยคุณเรื่องระบบเลือดนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันของคุณให้แข็งแรงต่างหาก ใครที่ได้ทาน ใบ ไบเบอร์แม่มดเนี่ยนะคะ จะเห็นผลตั้งแต่คืนแรกเลยในซองแรกนะคะ คุณนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยคุณทานอะไรเข้าไปเนี่ยจะออกมาหมดนะคะทำให้หน้าท้องคุณแบนราบไขมงไขมันนะคะ ที่เกาะอยู่ตามลำไส้เนี่ยมันก็จะออกไปกับอุจจาระของคุณนะคะทำให้คุณเนี่ยไขมันนะคะ หน้าท้องจะไม่มีนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าท้องคุณเนี่ยแบนราบหุ่นคุณก็จะ firm นะคะ ถ้าคุณทานเซตเนี่ยรับประกันเลยค่ะว่าน้ำหนักของคุณเนี่ยจะลดแน่นอน ลดลงแน่นอน ลดลงแบบปลอดภัยนะคะ แล้วก็ถาวรแล้วก็สวยยาวนานเลยค่ะ เพราะของเรานะคะ มีอย.รองรับ มีเครื่องหมายฮาลาลรองรับนะคะ ทุกตัวปลอดภัยใช้ส่วนผสมนะคะ เกรดพรีเมียมทุกตัว ซึ่งเรานำส่วนผสมเนี่ยมาจากทั่วโลกเลยนะคะ มาใส่ไว้ใน สินค้าแต่ละอย่างแต่ละอย่างของบริษัท เพราะฉะนั้นรับรองได้เลยค่ะว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยที่คุณทานเข้าไปเนี่ยปลอดภัยแน่นอน ไบเบอร์ของเรานะคะ นอกจากผู้ใหญ่จะทานได้แล้วนะคะ เด็กๆยังทานได้ด้วยนะคะ เพราะเขาจะทำให้ลำไส้ของเด็กเนี่ยสะอาดแข็งแรงนะคะทำให้เด็กที่ไม่ชอบทานผักเนี่ยเขาก็จะได้วิตามินเกลือแร่ไปด้วย เพราะว่าเขาทานหนึ่งซองเขาก็เหมือนได้ทานผักผลไม้ไปห้ากิโลเหมือนกันทำให้ระบบขับถ่ายระบบภูมิคุ้มกันของเขานะคะ แข็งแรงเป็นปกติ ซึ่งเป็นไบเบอร์ที่สุดยอดมากๆ แล้วรสชาติของเขานะคะ ก็จะอร่อยสุดๆเลยค่ะ เทออกมานะคะจะหอมกลิ่นเมลอนมาก แล้วเขาก็จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ ทานแล้วชื่นใจค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เด็กๆชอบทานค่ะ ได้กลิ่นก็เรียกร้องหาแล้วนะคะ ลูกตาลอยากแนะนำเซตนี้เลยนะคะ เป็นเซตที่ครองใจนะคะ วัยรุ่น วัยหนุ่ม วัยสาวนะคะ วัยนะคะทำงานวัยนะคะสูงอายุแม้กระทั่งวัยเด็กนะคะก็เป็นสุดยอดเลยค่ะเซตนี้ ตอนนี้ลูกตาลมีโปรโมชั่นนะคะให้ในสี่กล่องเนี้ยคุณจะได้ไปสี่กล่องนะคะในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าคุณสนใจคุณ capture เซตนี้ไว้เลยนะคะคุณได้ไปในราคาโปรโมชั่น หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วไม่ว่านะคะคุณยังจะได้นะคะธุรกิจกลับไปอีกต่างหากแถมไปด้วยเลยนะคะฟรีๆถ้าใครสนใจนะคะอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะถ้าคุณสนใจนะคะสั่งซื้อเซตนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณจะได้นะคะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนต้นๆหุ้นส่วนใหญ่ๆกับบริษัทแม่มดออนไลน์ของเราเลยค่ะง่ายๆสบายๆมากเห็นไหมคะแล้วคุณนะคะยังได้แอปพลิเคชันไปใช้ฟรีๆนะคะในแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะมีสินค้าให้คุณเลือกมากมายนะคะหลายรายการเลยค่ะให้คุณเป็นเจ้าของไปฟรีๆเลยค่ะคุณสามารถเอาแอปพลิเคชันของเรานะคะไปสั่งซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยค่ะแล้วคุณนะคะก็จะเกิดรายได้ด้วยเช่นนะคะเช่นลูกตาลยกตัวอย่างให้ฟังคุณลงทุนนะคะเซตนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณได้เข้าเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทแม่มดแล้วคุณได้แอปพลิเคชันนะคะซึ่งมีมูลค่านะคะ เป็นหลักล้านเลยนะคะไปใช้ฟรีๆคุณนำสินค้านะคะที่มีอยู่ในแอปพลิเคชันไปแนะนำไปบอกต่อเพื่อนๆนะคะคุณยังได้กำไรจากการนะคะขายปลีกขายส่งแล้วก็ค่าแนะนำอีกต่างหากนะคะเส้นเซตเนี้ยคุณทานดีนะคุณบอกต่อคุณแนะนำเพื่อนคุณให้ซื้อเซตนี้เหมือนคุณนะคะคุณจะได้ค่าแนะนำค่าบอกต่อตั้ง สามถึงสี่ร้อย บาทต่อหนึ่งเซตนะคะคุณคิดดูสิคะวันหนึ่งเนี่ยคุณแนะนำสิบเซตยี่สิบเซตนะคะคุณคิดเป็นเงินสิคะว่าวันหนึ่งคุณจะได้เท่าไหร่คุณสามารถนะคะกำหนดรายได้ด้วยมือของคุณเองนะคะว่าวันนี้คุณต้องการรายได้เท่าไหร่เห็นไหมคะว่าวงเงินนะคะที่คุณได้เนี่ยไม่จำกัดเลยค่ะคุณอยากได้มากคุณก็แนะนำเยอะๆถ้าคุณอยากได้น้อยคุณก็แนะนำน้อยเป็นนะคะเป็นไอ้นั่นของคุณเลยค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอภิสิทธิ์ของคุณเลยว่าคุณน่ะอยากได้รายได้เท่าไหร่คุณกำหนดเองได้เลย มันดีตรงนี้นะคะมันดีมากๆมันแบบสุดยอดสุดๆแล้วคุณนะคะยังได้เข้ามาเรียนรู้นะคะสำหรับใครที่ยังกังวลว่าจะขายไม่เป็นจะเริ่มต้นธุรกิจยังไงนะคะคุณเข้ามาแล้วนะคะเราจะมีคุณครูและโค้ชนะคะที่นะคะเป็นสุดยอดนะคะ สุดยอดผู้นำของบริษัทแม่มดออนไลน์เลยนะคะที่จะมาสอนคุณ คะมา train คุณให้คุณเก่งให้คุณเป็นให้คุณทำได้ทุกอย่างนะคะในโลกออนไลน์ออนไลน์ของเรานะคะทำยังไงไว้เขาจะสอนคุณตั้งแต่ศูนย์ยัน นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะว่าเขาทำกันยังไงคุณแค่เดินตามนะคะกรอบที่เรานะคะวางไว้ให้คุณทุกอย่างเลยค่ะ แบบสบายๆง่ายๆเลยนะแค่คุณเดินตามทำตามนะคะคุณก็จะสำเร็จแล้วเห็นไหมคะว่าคุณใช้เงินลงทุนนะกับธุรกิจแม่มดออนไลน์นะคะ น้อยมากแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะคุณก็สามารถเข้าเป็นหุ้นส่วนต้นๆหุ้นส่วนใหญ่ๆติดบริษัทแม่มดออนไลน์ได้แล้ววันนี้นะคะลูกตาลมีโปรโมชั่นที่เด็ดเด็ดมากเลยนะคะเซตนี้เป็นเซตที่ขายดีนะคะมาไวไปไวสุดๆอยากให้คุณนะคะ จับจองค่ะเพราะเซตนี้ช่วยคุณได้ในเรื่องผิวพรรณเรื่องหุ่นนะคะเรื่องสุขภาพภายองค์รวมนะคะของร่างกายเลยค่ะอยากแนะนำนะคะเซตนี้สำหรับใครสนใจนะคะเซตนี้ capture ไว้เลยนะคะเดี๋ยวลูกตาลนะคะจะตามไปติดต่อนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะโอนมาตอนนี้นะคะลูกตาลนะคะจะ ทำการนะคะจัดคุณนะคะให้ติดกับบริษัทต้นๆเลยนะคะวางแผนงานให้คุณทันทีเรียบร้อยเลยนะคะแล้วคุณก็จะได้สินค้าไปใช้ทันทีได้แอปพลิเคชันไปทำงานได้ทันทีเลยนะคะถ้าใครสนใจยังไงคะติดต่อนะคะแม่มดลูกตาลจังหวัดสมุทรสงครามได้นะคะ สงสัยอะไรนะคะสามารถนะคะติดต่อสอบถามกันได้ตลอดเวลานะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆให้คุณเลือกอยู่นะคะยังไงสนใจรีบจับจองเลยนะคะก่อนที่โปรโมชั่นนะคะจะหมดนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ